สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาเทสมาทดสอบ กวางชน กันแหมกำเนาะ ครับว่าตัวไหนจะเจ๋งบ่เจ๋งตัวนี้เป็นกวางใหม่นะครับเป็นกวางใหม่ ไซส์สองเจ็ด นะครับ ก็หากมีเวอร์เนียนี่วัดอยู่แล้วเนาะ สองเจ็ด หกห้า <coughs> นะครับหน้าเปิ้นบางงามครับ หน้าเปิ้นธรรมดาธรรมดาแต่หัวยก ปืนเลื้อยน้อยหนึ่งแต่ว่า จะสั้นน้อยหนึ่ง นะครับ <coughs> วงหน้าจะสั้นน้อยหนึ่ง สองเจ็ดหกห้า ครับเป็นกวางใหม่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นกวางระดับพ่อครู ระดับพ่อครู โอ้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  ระดับพ่อครู ระดับพ่อครูเป็นยังไงครับพอวีก็ตึงมันก็ตึงบ่เท่ากันเนาะ วีก็ วีก็บ่เท่ากัน นะครับ ตัวก็บ่เท่ากัน หน้าก็บ่เท่ากันทรงก็บ่เท่ากัน วงก็บ่เท่ากัน ยาวก็บ่เท่ากัน มาไว้ตรงนี้ก็ยังได้เปรียบอยู่ขนาดนะ มันก็ จีน่าเหรอ หันก็หันก็หันก็เพราะนั้น <coughs> นะครับอันนี้ระดับพ่อครูนะครับ สองเจ็ดหกเจ็ด อันนี้สองเจ็ดหกห้า หน้าแม่ อันนี้ระดับ วี ไอ พี เนาะสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ เอ้าลองดูกัน จะใช้เวลาเมินน้อยหนึ่งนะครับ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวนอน ขึ้นไปป่อลงไปเลยลงไปเลยป่อ ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย ก็ต้องหูครับขึ้นก็ขึ้นขึ้นลงก็ลง ระดับไก่เออไก่ว่ะ <laughs> ระดับกว้าง <coughs> ระดับ เกตนี้แหละเนาะ อันนี้ เขาถือว่าเป็นมุมแดงนะครับ เป็นมุมแดง เออ เขาเป็นมุมน้ำเงินครับผู้ท้าชิง ผู้ท้าชิงอันนี้เป็นผู้ท้าชิง จ้างไม่ได้ประเด็นนี่ฮะ หมุนจ้างว่าประเด็นนี่เลยไปละสามนาทีแล้ว ลงกรครั้งแรกนะครับ กวางใหม่นะครับ หมุนหน่อยเหรอ หมุนก็ยังบ่ได้แต่ขนาดเนาะนั่นนะจ้าอยู่เนาะ เพราะว่าเป็นกวางใหม่นะครับ <coughs> สองเจ็ดหกห้า ครับ อ้าวเอาระดับพ่อครูอยู่นี่เต้แอบอยู่นี่ มา พ่อครูนี่ไม่ต้องอย่างสักอย่างแล้วครับเอา เคลียร์ลงก็ได้เอา เพิ่นเกยเหรอเพิ่นเกยลงกรหมูกีเตื้อเนาะเอา อันนี้ระดับพ่อครูนะครับ Light Super Flyweight Super Flyweight นี่ระดับพ่อครูเนาะ สอนมาบุกี่ตัวละ วัน คือสอนนี่เราจะใช้แค่สองคำนะครับ เราจะใช้แค่สองคำ แต่วันนี้ <coughs> โอ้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 ฟังเถอะฟังเถอะฟังเถอะปอปอปอฟังเถอะ ปอมันอยู่แค่ปอมันอยู่แค่ นะ ตัวนุ่มน้อยอยู่ <coughs> กูเตอร์จะประมาณคามสองคามเนาะ วันนี้นี่จะขออนุญาตว่าเอาแปะกันกันแล้วกันเนาะ แปะกันแปะกัน ตอนเรามัน ห่วงแมงแม่กันนะมันนี้ เฮ้ป่ะ เดี๋ยวขอมือเดียวเนาะ มือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็พัน ก็เอาเป็นว่า <coughs> เดี๋ยวให้พ่อครูเพิ่น ดบแม่แม่กันเด้อ พ่อหมุนพ่อหมุน โอเคใช้ได้ระดับพ่อครู <coughs> มัน อันนี้แมงแม่เด้ <coughs> มันห่วงแมงแม่ อาจจะ <coughs> ใช้เวลาน้อยหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะโอ้ห้านาทีแล้วยังไม่ได้ไปถึงไหนเจ้ะเอาเอาเป็นว่า เอามาป้อไหม เอาเป็นแปะกันเลยเนาะ ว่านะครับ เอาแปะแปะกันเลยนะครับ มา อันนี้ผู้ท้าชิงนะครับนี่ผู้ท้าชิงนะครับ อันนี้พ่อครูนะครับ อ้าวมา ใครจะอดก็กันมา จัดไป จัดไป อันนี้กวางใหม่นะครับตัวนี้กวางใหม่นะครับไฟแดงนี่กวางอันนี้ถือว่าน้ำเงินนะครับ ไฟน้ำเงินนี่กวางใหม่อันนี้กวางแดงอันนี้ไฟแดงไฟแชมป์ ผ่านไปเจ็ดนาทีแล้ว มัวแต่โม้ <laughs> มัวแต่โม้ ครูเตื้อเขาจะ ระดับพ่อครูเนี่ยจะทดสอบประมาณสองคามนะครับ อันนี้ของกวางไม้นี่เขาขอเอาแพ้ชนะเลยเนาะ มา แพ้ชนะเลย แพ้กันไปเลย จ้างมัน อ่าพ่อครูว่าได อ่าพ่อครูไปยอมครับ นะ เอาคำ สองคำสองเอา คำสองเออละอ่อนใหม่ เรียบร้อยเหี่ยแล้ว ละอ่อนใหม่เรียบร้อยเหี่ยแล้วการพ่อครู เออ ละอ่อนใหม่เป็นอย่างไรไปได้เนี่ย จะมาท้าชิงเพื่อนโอ้ย อย่างใดนี่ อ้าวสรุปว่า ครูมวยชนะครับ ใครต้องการเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้นะครับ ครับสวัสดีครับ